สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ วามาแล้วค่ะ รายงานตัวนะคะทุกคน โอเค ขอโทษนะคะที่หายไปนาน แต่ก็มาแล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> อ่ะ โอเค ช่วงแรกของวันเลยนะคะ ได้แก่ช่วงเมาส์มอยจ้านะคะ วันนี้วาก็มี trick นะคะสำหรับการทำมาร์คหน้าจากมะม่วงสุก งงจะบอกว่ามะม่วงสุกเนี่ยก็เป็นผลไม้ทั้งทานแล้วก็สามารถเอามามาร์กหน้าได้ด้วยทุกคนมาร์กแก้สิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะบอกว่าในสูตรของมะม่วงสุกก็คือมีสูตรมาฝากในการมาร์กหน้าแก้สิวนะคะ ได้แก่ 1 มะม่วงสุก 1 ผลนะ แล้วก็ 2 คือน้ำมะนาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อย่างที่ 3 ดินสอพองนะคะ แล้วที่ 4 คือน้ำผึ้ง 1 ช้อนชานะคะ อย่างแรกเลยค่ะคือเอามะม่วงสุกนะคะนำมาบดเนาะบดให้ละเอียดเลยนะคะบดเสร็จปั๊บนะคะก็ใส่ส่วนผสมตามที่บอกเลยก็คือว่าน้ำมะนาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ดินสอพอง1/4ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำผึ้ง1ช้อนชาบดแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเนื้อมะม่วงมันหยาบไป แล้วก็มาปั่นให้มันแบบมีความละเอียดนิดนึงนะคะ ปั่นเสร็จปั๊บนะคะ ก็สามารถมาพอกหน้าได้นะคะ แล้วก็ทิ้งประมาณสัก15นาทีถึง20นาทีก็ได้นะคะ ก็คือจะบอกว่าสูตรนี้นะคะ สามารถลดสิวนะคะ แล้วก็ลดความมันของบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ พวกดินสอพองน้ำมะนาวก็ที่รู้กันนะคะ คือน้ำมะนาวเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบเป็นกรดวิตามินซีอ่อนๆนะคะ คือสามารถก็คือว่าทำให้หัวสิวนั้นยุบนะคะ แล้วก็ดินสอพองก็คือลดอาการบวมเนาะ แล้วก็อาการอักเสบ แล้วก็ปรับสภาพผิวนะคะ ให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคแล้วก็สมานแผลในตัวประมาณนี้ได้ด้วยนะจ๊ะ โอเคก็มีสูตรมาร์กหน้ามาร์กสิวมาฝากทุกคนละกันนะคะ คือต่อให้หน้าไม่เป็นสิวก็ใช้สูตรนี้ได้นะคะ โอเค ก็คือลองทำตามดูละกันเนาะ โอเค ก็มาถึงอีกช่วงของวันแล้วนะคะ ได้แก่ช่วงรีวิวแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเค วันนี้ช่วงรีวิวนะคะ อันนี้คือแบบเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่แบบว่าใช้เองอีกแล้วนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันดีอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบรีวิวแล้วก็บอกนะคะ นั่นก็ได้แก่ทะดาม ทะดานี่นะ เป็นในส่วนของเป็นลิปรีแพร์เซรั่มนะคะของ deesy นะคะอ่ะนิดนึงนี่อันนี้คือว่าใช้เองนะอ่ะนี่ว่าคือแบบข้างในจะเป็นแบบนี้ นะคะ ทุกคนมันจะเป็นลิปนะคะ เป็นลิปแบบว่าบำรุงนะคะริมฝีปากให้มีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็อิ่มเอิบ แล้วก็คนที่ปากคล้ำสีผิวปากคล้ำนะคะ แล้วก็เป็นร่องแตกๆปากแห้งอะไรอย่างนี้ คือสามารถใช้ได้ทุกคน แล้วก็จะบอกว่าผู้หญิงเราอ่ะ บอกว่าบริเวณปากอ่ะมันก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าแบบว่าโหหน้าคุณสวยหน้าเนียนหน้าผ่องหน้าขาวใสปั๊บแต่ปากแห้งกรังมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะทุกคนมันก็ต้องบอกว่าบำรุงผิวปากของเราด้วยให้ความชุ่มชื่นแล้วก็มีความแบบว่าอิ่มเอิบไปข้างนอกแบบดูแบบสดชื่นอะไรอย่างนี้แบบนะคะอ่ะจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นส่วนของลิปนะคะลิป serum นะคะลิปรีแพร์ serum นะคะตัวนี้นะคะคือใช้แล้วทำให้ปากมีความอมชมพูเรื่อยๆนะคะสีผิวปากดีขึ้นมีความอมชมพูขึ้นนะคะแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาผสมผสานในส่วนของที่เป็นอโลเวร่าด้วยแล้วก็คอลลาเจนนะคะประมาณนี้เลยนะคะแล้วเขาบอกว่าทำผิวปากมีความชุ่มชื่นอิ่มน้ำนะคะแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็วิตามินอ e นะคะคงความชุ่มชื้นยาวนาน72ชั่วโมงกู72ชั่วโมงคือแบบ คืออย่างว่าเนี่ยก็คือว่าจะแบบทาแบบก็ นอนใช่ไหมคะว่าก็ทาไปก่อนแล้วเช้ามาปั๊บ ปากมันมีความชุ่มชื่นอ่ะคือเมื่อเช้าก็ทาไปข้างนอกมาใช่ไหมคะก็ทาเนี่ยก็ยังอยู่ทุกคนเนี่ย ดูปากก่อน เนี่ย มันก็จะแบบอมชมพูเนี่ยประมาณนี้ด้วยนะคะทุกคนเมื่อกี้แบบว่าถอดแมสมานะก็ไม่ติดแมสนะจะบอกว่าไอ้ตัวนี้คือดีมากต่อให้เราทานข้าว กินน้ำดื่มน้ำหรือว่าใส่แมสอ่ะมันก็ไม่ติด แล้วแบบหมายถึงว่าไอ้สีของแบบลิปเนี่ยตัวนี้คือว่าพอทานก๋วยเตี๋ยวทานข้าวหรือว่าทานน้ำอ่ะลิปสีเนี่ยมันก็มีความชุ่มชื่นมันก็ไม่ลอกออกและพอใส่แมสถอดออกมาปั๊บแมสนะคะก็ไม่ติดสีก็คือไม่ติดแบบความมันหรือว่าไม่ติดแบบคือธรรมชาติเป็นออร์แกนิกจริงๆอะค่ะแล้วเขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผ่านการรับรองจากสถาบัน EcoCert จากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะทุกคนแล้วก็รีวิวเยอะมากดาราเซเลบใช้เยอะมากคุณแป๊บคุณแพนเค้ก คือแบบใช้เยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ตัวนี้คือแบบลองใช้เองนะคะอันนี้วาซื้อมาราคาโปรโมชั่นนะ2หลอดอยู่ที่499 บาทนะคะอันนี้คือวาซื้อมาที่เพจของ deesy Thailand เลยนะคะง่ายๆคือไปที่ Facebook นะแล้วพิมพ์คำว่า deesy Thailand คือจะขึ้นมาเลยคือแบบมีโปรดีๆเยอะมากเลยนะคะแล้วจะบอกว่านี่คือเป็นออร์แกนิกนะคนไม่ต้องกลัวแพ้นะคือไม่ต้องกลัวแพ้คือแบบทำกับออร์แกนิกคือธรรมชาติจริงๆเลยนะคะเขาบอกว่าคงความชุ่มชื่นนะคะ72ชั่วโมงแล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์นะคะช่วยให้ปากชุ่มชื่นช่วยแก้ปากดำคล้ำแห้งแตกเป็นร่องคือใช้ได้หมดทุกคนแล้วแบบ ปากจะดีขึ้นสีปากดีขึ้นชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะอันนี้ว่าใช้มา1อาทิตย์แล้วนะคะทุกคนคือแบบ เฮ้ยโอเคมันดีอ่ะแล้วแบบรู้สึกว่าแบบว่ามันปากมันไม่คล้ำคือปากมันแบบความชมพูอมชมพูมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวว่าจะให้ดูเนื้อของลิป serum ตัวนี้เลยนะคะ นี่แป๊บนึงนะ มันจะมีความเป็นแบบว่านี่เห็นไหม ฉ่ำๆเงาเงาเป็นออยเป็น serum แบบนี้เลยเงาเงาอย่างนี้ชมพูชมพูนะทุกคนนี่แบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมคะ นี่เงาเงาชมพูชมพูนะแล้วก็จะมีความ กลิ่นหอมอ่อนๆนะทุกคนคือแบบทุกคนไม่ต้องกลัวแพ้คือเป็นออร์แกนิกจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวว่าจะลงในส่วนของทาปากกันให้ดูแล้วคือว่าทาจริงๆนะทุกคนแล้วคือทามันง่ายๆมากเลย นะคะ เขาจะเป็นชมพูชมพูน้ำๆแบบนี้ เห็นหรือเปล่า ไงดี นี่อย่างนี้นะนี่เลยแล้วก็ทาไปเลย น่ะ มันจะคงความชุ่มชื่นเงาเงาชมพูชมพูนะคือสมมุติแบบวันไหนขี้เกียจแต่งหน้านะคะ ทาตัวนี้ตัวเดียวคือจบคือหน้ามันดูสดชื่นขึ้นแบบฉันได้บำรุงหน้าแบบอย่างว่าตอนเช้าไปส่งลูกที่โรงเรียนเงี้ยใช่ไหมคะคือก็ไม่ขี้เกียจแต่งหน้าเนาะอันนี้คือทาตัวเดียวคือแบบ มันจะได้แต่งหน้าอะไร ได้ทาปากได้ชุ่มชื่นอย่างบางทีแบบว่าเช้าๆมาไปซื้อของอะไรอย่างงี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อข้าวแล้วขี้เกียจแต่งหน้าเนาะไปนอกบ้านธรรมดาเช้าๆก็ ทาลิปมาลิป serum ตัวนี้คือแบบดูหน้าสดชื่นขึ้นแล้วก็ปากก็ไม่ดำคล้ำปากสีชมพูคือสีผิวของปากดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่แห้งไม่ตกร่องเลยนะคะอยากจะให้จะลองเปิดใจแล้วก็ลองซื้อลองใช้กันคือมันดีจริงๆนะคะนี่ อันนี้เราซื้อส่วนของโปรโมชั่นนะ2หลอด499 บาทนะคะของ deesy เพจ deesy Thailand นะทุกคน ลองหาซื้อแล้วกันนะคะไม่ติดแมสนะคะแล้วก็ทานข้าวดื่มน้ำอะไรคือแบบยังอยู่นะคะนี่ คือแบบเนี่ยมันมีความชุ่มชื่นเนี่ยมันจะไม่แห้งคือชอบมากนะคะลองหาซื้อกันละกันนะคะดีเซ้นะจ๊ะทุกคนจะบอกว่าแบรนด์ดีเซ้เขามีรองพื้นด้วยนะเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวมีรองพื้นมีแป้ง จะบอกแป้งซื้อมาละโชว์กัน จะดึงโอเคเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวนะคะแต่คือแบบตัวเนี้ย นี่เห็นไหมนี่ดูหลังมือเนี่ยตั้งนานแล้วก็ยังอยู่ชุ่มชื่นเห็นไหมคะ ลองใช้ดูนะคะทุกคน โอเคยังไงก็คลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวนะคะฝากกดติดตามด้วยละกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดีเซ่